ไอเดียเที่ยวหลักร้อย วันนี้เรามาล่องแพกัน แพที่นี่ทำจากโฟมประเภท พี ยู นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันให้สัมผัสที่อ่อนโยน ไม่ทำอันตรายกับผิว หรือว่าทำให้เกิดบาดแผล น้ำที่นี่เกิดจากการล้นออกจากเขื่อน คล้ายๆ พวกสปริงเวย์ เกิดเป็นลำธารที่มีคุณสมบัติใหม่ ตื้นไหลแรง แล้วก็ใสสะอาด ระหว่างรอการ set up แพเราสามารถนั่งที่ซุ้มที่เขาเตรียมไว้ให้ สั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มมานั่งชิลกันได้เลยนะครับ น้ำที่นี่เย็นมาก เสน่ห์หรือวัฒนธรรมใหม่ที่นี่นะครับ เวลาที่เราล่องแพเนี่ยซ้ายขวาก็จะมีซุ้ม และแน่นอนในซุ้มก็จะมีคนเนาะแล้วเขาก็จะออกมาทักทายเราโดยการสาดน้ำครับ คล้ายๆวันสงกรานต์ที่นี่เหมือนกับว่ามีวันสงกรานต์ทุกวันเลย ระยะทางที่ใช้ในการล่องแพผมไม่แน่ใจเนาะแต่เท่าที่นั่งดูเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆ ถ้าไม่แวะนะครับคือเราสามารถแวะแต่ละจุดได้ สมมติว่าถ้าเราเจอเพื่อนอยากจะเข้าไปทักทายไปเล่นด้วยนะครับ ก็สามารถแวะเป็นจุดๆ แล้วก็เล่นน้ำเป็นจุดได้ เวลากลับก็จะมีพี่ๆน้องๆในชุมชนเนาะมารับเรากลับไปที่เดิม ทั้งวันใช้แค่หลักร้อยและที่สำคัญเงินเหล่านี้มันกลับไปสู่ชุมชน